เครื่องมือพิเศษชุดนี้ จะมีแบบ ปาดชามหลีดแล้วก็ PCX นะครับ แล้วก็แบบจับปาดหัวลูกสูบ แล้วก็แบบจับปาดฝาสูบ ควักเบ้าฝาสูบรวมรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด ชลบุรีอำเภอบางละมุงนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ในชุด จะมี แบบจับปาดชามหลีดนะครับ มันจะมี2ตัวนะครับ จับชามนอกชามในนะครับ ใช้จับปาดปรับองศานะครับ อันนี้จะมีแผ่นรองอย่างนี้นะครับ กัน ชามมันสถานนะครับ ตัวนี้กันชามมันสถานได้นะครับ แล้วก็แบบจับปาดหัวลูกสูบ นะครับ ตัวนี้ จะมีสลัก 13 14 15 16 มิลนะครับ แล้วก็บูทจับ ปาดฐานคอลีดของ Mio Novo ได้นะครับ นี่เป็นชุดนี้นะครับ แบบจับปาดหัวลูกสูบ แล้วชุดนี้จะเป็นแบบจับปาดฝาสูบควักเบ้าฝาสูบรวมรุ่นนะครับ จะมี Sonic CBR KSR ตัวนี้จะแบบว่ามีรุ่นหนึ่งนะครับ นี่เรียกว่าแบบจับปาดฝาสูบรุ่นหนึ่งนะครับ พวกสกูปี้เวฟ100 125 MSX NMAX R15 Smash Spark 110 KSR Sonic พวกนี้นะครับ พวก R15 นะครับ แล้วก็จะมีบูทรองของรุ่นต่างๆ เราจะเขียนรุ่นไปในถุงแล้วนะครับ ของรุ่นต่างๆนะครับ บูทชุดน็อต บูท ก็น็อตยาวน็อตสั้นนะครับ เป็นในชุดนี้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ติดต่อ ตามนี้เลยนะครับ พวกเครื่องมือพิเศษต่างๆที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์เรามีเยอะนะครับ ชุดซ่อมเกียร์สปริงแบบจับปาดฝาสูบ ชุดจับหลบวาล์วแบบจับขวาน ตีปอก แกนปาดบ่า ชุดเจียบาวาล์ว ซ่อมบาวาล์วเครื่องมือพิเศษต่างๆนะครับ มี ให้เลือกซื้อหลายอย่างนะครับ หรือสั่งทำพิเศษได้นะครับ ติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ได้เลยครับ